Better.
มาเปลี่ยนโลกนี้ให้ดีขึ้นกันเถอะ
Dave.
เดฟ เอา มาแล้วครับมาแล้ว Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับ อีกไม่กี่นาทีนะครับ คุณ monsterup กำลังจะอัพคลิปนะครับ โอเค วันนี้มีกิโลมาด้วย ก็ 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 ก็นอนเฝ้าเหมือนเดิมครับ เราตัดไปตอนคลิปมากันเลยดีกว่าทุกคน มาครับทุกคนอีกสิบกว่าวินะครับ เดี๋ยวผมเปิดภาษาไทยให้หมดก่อน เดี๋ยวคนดูว่าผมอีกนะ รอบที่แล้วก็โดนว่าไปนะ ไม่เปิดภาษาไทยพี่ โอเค มา พร้อม เปิดเสียง Let's go อี พี สี่สิบเก้า ครับ Skibidi Toilet by dapuqboom ภาพความทรงจำนะ ไหลเข้ามาในหัว อ้าว ฮะ
I racked my brain wondering who helped us get here.
ฉันปวดหัว มากสงสัยว่าใครช่วยให้ฉันมาที่นี่
And now I know for sure.
นี่ฉันรู้แล้ว เอาแล้วไง
If only you knew how wastefully your creation is being used.
ถ้าเป็นแค่คนรู้ว่าถูก ใช้อย่างสิ้นเปลืองแค่ไหน
It's so much more than that.
มันจะมากกว่านั้นอีก
No need to be afraid.
ทำไมไม่พากไทยวะ
I want to help you. Help you remember everything.
อ๋อ มันเปิดตัวอยู่คือผมดูตอนเปิดตัวนะครับ มันเลยไม่พากไทย
Don't worry.
ไม่ต้อง กังวลว่า
It won't harm the master.
จะเป็นอันตรายต่อเจ้านะ ย้อนเหตุการณ์ในอดีตครับ เดฟคุณคุณรายต่อไป จำเหตุการณ์ได้
Felt that just like you do.
แล้ว ฉันรู้สึกได้เช่น เดียวกัน
Let's bring your memories back.
กลับคุณมากันเถอะ ก็คือจะเอาความทรงจำของคิริโตะกลับ มานะ
And let's change the world for the better.
มาเปลี่ยนโลกนี้ให้ดีขึ้นกันเถอะ
Dave.
เดฟ เอา เอา
<laughs> Stop him!
หยุดเขา คิริโตะไม่ยอมนะครับ อืม โอ้โห กี่ตัวแล้วเนี่ย ไหวเหรอ นี่ เรียบร้อย อะไร เกิดอะไรขึ้น คิริโตะมีพลัง ควบคุมซอมบี้เหรอ เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับ ไอหมอกาดำมึงงานเข้าแล้ว เล่นกับใครไม่เล่นนะครับ มึงเล่นกับพี่โตะนะ